ปลาซิวขี่ขมๆจักน้อยนะครับเนาะปลาซิวนา คือจะเห็นบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ เอาครับคลิปนี้ สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาบ้านสุกแมวมือนี่กับฝนตกนะครับเนาะพายุมู่หลานเข่า นะครับ แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับสำหรับเผ่าไทยขากับมือนี่ก็สิไปเฮ็ดลี่เฮ็ดแยงบางคนบางทางบ้านผมเอิ้นลี่ นะครับบางบ้านอาจจะเอิ้น ผ้าแหล่บางบ้านก็จะเอิ้นแยงเขียว
บางบ้านคนไทยก็เอิ้นจว
เนาะครับ คันเป็นผู้ไทยเขาจะเอิ้นจ้อว่อเพิ่นว่าทางกาฬสินธุ์ทางเรนูเอิ้นจ้อว่อนะครับใส่ปลาซิวปลาเข็งมันสิลงเนาะครับเนาะกะ ในตอนนี้บ่าวนิดก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับทางอีสานเผ่าไทยคาบ้านสกแมวเขาก็เอิ้นแยงใส่ผ้าแยงนะครับก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพา FC ไปยามเนาะครับเนาะ ก็ไปนำกันเลยครับไปเลย เขากำลังงามครับ เดี๋ยวเขาจะไปยามแยงเนาะครับเนาะแล้วก็ เราเบ็ดมาใส่ปลาคอใหญ่พร้อมมาครับปฏิมานประมาณ โอเค อุ้ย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 พุ่นน่ะปลาปลาปลาโอ้โหพุ่นน่ะอีปูอีปูเอาบ่เอามาป่นบ่ นี่ นี่ โอ้ย อู้น้ำไหลพี่น้องเอ้ย แจ๋ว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  โอ้ยเอาไส้มาใส่นี่ที่บ่ถือบ่วะ ฮะ โอ้ไม่ ทางเขาน้องสะแล้ว โอ้ ขึ้นมาจะนี่แล้วปลาน่ะ เอาเจ้าบ่ได้เปิดน้ำออกบ่นั่นน่ะ
เปิด
ฮะ
เปิด
มันไม่ท่ออย่างบักลำยังบ่มันย่ำปลาเขาเนาะ น้ำมันไหลบ่ทันแล้วมันจะมานี่นะ ฝนตกแห้ง ไปไป ลักสนุกเท่าอยู่ในนี่ดิ โอ้ ปลากระลิมาทำไม โอ้ ว่าอย่างนี้ โอ้
อิหยัง ฮะ
นี่ครับพ่ออะไรครับนี่เขาเล่นหาแยงเขียว นะครับเนาะ เฮ้ย อีปูก็มี เอาข้างไหนแหละไหม เอาขึ้นดีบ่
นั่นแหละยกคนนั้นแหละเออยกคนนั้นแหละเออนั่นแหละ
ดีบ่
ถึงก็ได้ บ่ถึงก็นี่
โอ้โหครับ FC มาเบิ้ง มาเบิ้ง มาเบิ้งครับมาเบิ้งมาเบิ้ง
ตกน้ำซะได้งมหาซะ อ้าวมันตกน้ำ
เต็มเต็ม เดี๋ยวนะครับนะ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
FC เฮ้ย นั่นไงวะ
เอาเขาตักในรถ
แหละ
ไอ้ที่เนี่ย เอาคู่นะใส่ในรถ
นี่ครับ FC โอ้กระปูไป นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เบิ่งครับ FC เดี๋ยวเฮาสิเมื่อ อ๋อครับ เดี๋ยวเฮาสิเมื่ออ๋อ ปลาซิวว้าย อ๋อปลาซิว นี่ โอ้ย
เอาน้ำใส่มันเลย น้ำใส่เงินพี่น้อง
บ่เอาตอนนี้ยามเมื่อเดียว
ว่ามันตายเอาไป
เดี๋ยวเราจะไปเอนะครับ บัดนี้เขาก็ต้องทำแงงเขาไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะ เฮ็ดดีอยู่บ่ละไหมว่าดีอยู่เลยเนาะ มันก็เป็นนั่นนี่วะ ผลพวงจาก พายุมู่หลาน เป็นอะไรพ่อ
เออ
ทางอื่นท่วมอยู่บ่ครับ
มันหลายเลยเนาะเอ้ยใส่คอเดียวแล้วมันสด
แต่ถ้าว่าทางอีสานบ้านผมนครพนมอำเภอธาตุพนมเนาะครับเนาะ
อ๋อมันสิส่ง
นี่ครับผลพวงของ มู่หลาน ก็เลือกปลาซิวอยู่นี่แหละครับ นี่ จึจะจึจะอยู่ ปลาซิวลงแล้วเนาะครับเมื่อนี้จะคำพ่อ
8 ค่ำ
นะ
8
8 ค่ำ
8 ค่ำ
เดือน
9
ธรรมดาปลามันลงแนวนี้บ่พ่อ
เปล่าลงแล้วนี่แล้วเดือน 9 เดือน 10 เลย
มันแลนบ่หรือแนวใด
มันลง
ลงแล้วบ่หาวังแล้วบ่
เริ่ม
เริ่มสำรวจวังหาวังเลยเนาะ
เริ่มลงแล้วเดือน 9 เดือน
แต่ว่าอีกจักมือสิห่อเข่านี่พ่อ
โยอีก 6 มื้อ
อีก6 มื้อห่อเข่าเนี่ยมันสิขึ้นมันสิเป็นเดือน10ได้บ่นี่
เออ
เดือน10เนี่ยเขาว่าแนวใดก็ฝนตาวหนาวมาบ่
เออ
หึ
เดือน 10 ก็หัวมันจะห้วยแน่แล้วเดือน 10
โอ้
มันเดือน 9
แล้วเขาเช็ดอะไรบาดนี่ปลาซิวเขาเนี่ยเขาสิเขาเอื้นหยังนี่พ่อ
เฮ้ยบ่ไหม
โอ้กิน
อุ สิ่งที่ขาดอุบ่ได้นี่คือใบแมงลักเนาะครับเนาะ
ยังบ่ยามอยู่
ใบผักอีตูนะครับนี่ โอ้ย
<laughs> มาแต่ยามป่า
นะครับเนาะเอ้ยคักแต่แท้บ่เนยคักบ่
ไม่ได้พยายาม มันใส่มือใดวะ
มันตัดแยงจอกจ้างมื้อเช้านี่แล้ว
บอก
เฮาบอกว่าเจ้าสิเอาแยงไปเพียงพี่อ้าย ฮุบหญ้าว่าซั่นเฮาว่าแม่นบ่เฮาว่าคือบ่ไปใส่ไว้แน่ฝนสิตก เพิ่นเอาไปใส่ตัว โอ้เข้าท่าเข้าท่า มาครับมื้อนี้มาเอ้อปลา มาเอ้อนำผมนี่นะ นะครับนี่ก็เป็นขี้ฟืนขี้ไฟวู้ยได้ยังน้ำมาพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมพายุเข้าวู้ยคักขนาด นี่ จุฟืนใส่ดังไฟใส่ผักอีตูใส่ตำมักพริกใส่ ปลาแดกใส่เกลือใส่เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยมื้อนี้ก็มาเบิ่งเนาะครับเนาะมาเอ้อปลาซิวนำกันนี่แหละผมว่า กินเอ้อปลาซิว เนาะครับเนาะพูด บื้ย คักแท้แท้คักแท้แท้เอารอสักครู่ครับ โอ้ยผด สุกแล้วครับ FC มามามาบาดนี้ ครับก็นี่ มากินนำกันนะครับ หมกปลาซิวปลาซิว ย้อนพายุเข้าเฮาก็มีอาหาร อย่าลืมผักอีตูกับมะขามน้อยนะครับเนาะใส่เข้าไปหนึ่งสิ ยอดเนี่ย ปลาซิวขี่คมๆจักน้อยนะครับเนาะปลาซิวนา คือจะเห็นบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ เอาครับคลิปนี้ก็มากินข้าวนำกันนะครับเนาะอุปลาซิว ความอร่อย ก็ให้เต็ม10ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับกินข้าวก่อน